ได้ยินแต่เสียงผู้หญิงนะฮะคุณผู้ชายก็ออกเสียงนี้ได้นะว่าขอเสียงเฮ้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันขอเสียงด้านไหนดีนะเนี่ยเอาด้านขวาขอเสียงด้านขวาหนึ่งที เอ๊ะทำไมเบาลงกว่าเมื่อกี้ เอาได้ดีกว่าครับขอเสียงด้านซ้ายหนึ่งทีฮะ ดูท่าผมคงต้องขอเสียงตัวเองแล้วแหละครับอย่างนี้ ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะยินดีมากครับได้งานนี้เลย รถกระหน่ำรถกระหึ่มแจกสนั่นนะฮะตอนแรกผมสงสัยตั้งแต่นั่งรถเข้ามาในงานแล้วครับด้านนี้ผมเข้าใจว่าโอเคมันเป็นรูปผม นี่ครับ ดูเท่กว่าผมอีกอะ ก็เลยถามพี่ๆทีมงานนะเขาบอกว่านี่คือมิสเตอร์ดูโฮมนะครับซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ประจำของร้านดูโฮมแห่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณร้านดูโฮมมากๆครับที่แบบว่าสนับสนุนนะครับกล่อง GMMZ ของเราเยอะมากๆนะฮะจนเราก็เลยมาขอบคุณในวันนี้นะครับ ใครรู้บ้างครับว่าคืนนี้เนี่ยเวลา 3 ทุ่มครึ่งมีรายการอะไรฮะ เกิดตาเก้านะอะไรนะ ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยว่า